สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนจอไปนะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไปนะคะ ตัวนี้สัญญาณซิมสัญญาณ ไวไฟ ขึ้นนะคะ ตูดชาร์จชาร์จเข้านะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นทำงาน แฟลชใช้งานได้นะคะ หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คเซ็นเซอร์แล้วก็ลำโพงบนกัน
ดอกจันสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ ดีแทคขอแนะนำ เช็คยอดเปิดสายนัดชำระและอื่นๆโทรดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดฟรีเบอร์เดียวจบได้ทุกบริการค่ะ
ตัวนี้ลำโพงบนลำโพงล่างได้ยินนะคะเซ็นเซอร์ดับนะคะแต่ว่าต้องเอาแนบหูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัมผัสกัน ตัวนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คสแกนนิ้วกัน ตัวนี้สแกนนิ้วได้นะคะ แล้วต่อไปเราจะมาเช็คกล้องกัน ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เดี๋ยวเรามาฟังกัน เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังไหมได้ยินนะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ